โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับไททันตัวท็อปนะครับ ติดตั้งชุดเครื่องเสียง Simile นะครับ ยกค่ายนะครับ แล้วก็เสริม sub bass ด้วย SPaudio สิบ นิ้วตู้หลังเบาะนะครับ นอกรถได้นิดๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ตีตู้ sub bass สิบ นิ้ว ลองไปฟังกันครับ
คงจะมีอะไรสักอย่างในโลกนี้ คงจะมีพลังอะไรอยู่ในนั้น โลกใบนี้เหมือนมีจิตใจ บันดาลให้ใครต่อใครเปิดใจมารักกัน เช่นเธอกับฉัน มาเจอกันด้วยเหตุใดนั้น คิดดู หรือจะเป็นด้วยแรงโน้มถ่วงบนโลกนี้ เย่ จึงได้มี แรงฉุดใจอะไรนั้น เป็นแรงดูดใจ ดึงดูดใคร อะไรอะไร มาพบกัน ในโลกใบนี้ จึงผูกพัน เป็นคู่กัน เหลือเชื่อ โอ้น้ำมาลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ ฟ้า มาทำสัญญาอะไรกับนกตัวดี ดอกไม้ กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด ใช่เลย คงเหมือนที่มีสิ่งหนึ่งผูกใจ ให้เรา มาเป็นเพื่อนกัน โอ้น้ำมาลงคารมอะไรกับปลารูปหล่อ ฟ้า มาทำสัญญาอะไรกับนกตัวดี ดอกไม้ กับผีเสื้อ ก็มาเป็นเพื่อนกันด้วยเหตุใด ใช่เลย คงเหมือนที่มีสิ่งหนึ่งผูกใจ ให้เรา มาเป็นเพื่อนกัน คนกับคนเป็นเพื่อนกัน คนกับควายก็เพื่อนกัน ลมกับฝนก็คู่กัน น้ำกับฟ้าก็สีกัน
โอเคนะครับ
Okay, let's go.
เป็นไงบ้างครับ ซุ้มเสียงนะครับสำหรับไททันคันนี้นะครับทำการติดตั้งชุดเครื่องเสียง simile ยกเซตนะครับ ดี เอส พี เป็น simile รุ่นเริ่มต้นที่ใครๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับสำหรับ simile รุ่นนี้ก็ หก บี พี นะครับ มีมีเอ่อ controller นะครับ หรือเขาเรียก ดี อาร์ ซี เนี่ย สวยงามมากนะครับ เป็นจอ dot ดิจิตอลนะครับบอกสถานะของการฟังเพลงแต่ละครั้งนะครับ เปลี่ยน mem สามารถเบา sub bass ที่ตัว ดี อาร์ ซี อันนี้ได้เลยนะครับสำหรับ simile ตัวนี้นะครับเสียงดีมากๆนะครับไททัลคันนี้นะครับ แล้วก็เสริมมัลติมีเดียด้วยจอ Alpha Acoustic คิว สิบเอ็ด นี่ตัวท็อปนะครับ แรม แปด สองร้อยห้าสิบหก ซี พี ยู Snapdragon นะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ มาจากโรงงานนะครับ สามารถควบคุมกล้องฟังก์ชันเดิมที่มาจากโรงงานได้ครบถ้วน หลังจากเปลี่ยนจอกับทางร้านเราไปแล้วนะครับ ก็ฝากผลงานร้านแคโดซาวนะครับ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพนะครับ เน้นถูกต้องมาก่อนถูกใจนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สาม หก สาม เจ็ด แปด วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ